สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับฟอร์ดช้างนุ้ยนะคะ ที่ปรึกษาการขาย ฟอร์ด ออโต้แกลเลอรี่สาขาพระประแดงนะคะ วันนี้นะคะนุ้ยจะพามาดูอีกหนึ่งรุ่นที่ขายดีของ ฟอร์ด เช่นเคยนะคะ แต่ก่อนจะไปดูกันนะคะ ฝากกดติดตามกด Subscribe นะคะ ช่อง ฟอร์ด ช้างนุ้ย Channel ด้วยนะคะ มาดูพร้อมกันเลยค่ะว่าเป็นรุ่นไหนนะคะ ค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะ เป็นกระบะแค็ปยกสูงรุ่น XL+ นะคะ รุ่นนี้จะมีเฉพาะเกียร์ธรรมดาเท่านั้นนะคะ ราคาจะอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นสองพัน บาทนะคะ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสอง แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้านะคะ ส่วนแรงบิดจะอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตรนะคะ มาดูในส่วนของชุดแต่งกันบ้างค่ะ ว่านุ้ยแต่งอะไรให้ลูกค้าไปบ้างนะคะ เริ่มกันที่ด้านหน้าเลยค่ะ สำหรับด้านหน้านะคะ นุ้ยได้เปลี่ยนเป็นตัวชุดกันชนหน้า F หนึ่งห้าศูนย์ ให้กับลูกค้านะคะ ตัวนี้ต่างกับตัว Spider ยังไงนะคะ ก็คือในส่วนของกระจังหน้าตัวนี้นะคะตัว F หนึ่งห้าศูนย์ จะเป็นทรง Raptor นะคะ แต่ในส่วนของตัว Spider จะมีขนาดใหญ่กว่าตัวนี้นะคะ สำหรับตัวหนังสือ F O R D ตรงนี้นะคะ ลูกค้าสามารถแจ้งนุ้ยได้นะคะ ว่าอยากได้เป็นสีอะไรนะคะ หรือว่าอยากได้เป็นสีเดียวกับตัวรถก็แจ้งมาได้ค่ะ มาพร้อมไฟ ยาวสามดวงตรงนี้นะคะ มาในส่วนของไฟตัดหมอกกันบ้างค่ะ ตัวนี้นะคะเดิมๆจากโรงงานนะคะ จะไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะคะ นุ้ยได้อัปเกรดติดตั้งตัวไฟตัดหมอกเพิ่มให้กับลูกค้านะคะ มาในส่วนของไฟหน้าค่ะ ตัวนี้จะเป็นไฟหน้าเดิมๆนะคะ เป็นไฟหน้าฮาโลเจนนะคะ มาพร้อมตัวครอบไฟหน้านะคะ เพื่อเพิ่มความดุดันยิ่งขึ้นนะคะ มาที่ด้านบนฝากระโปรงเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ เป็นฝากระโปรงขนาดใหญ่นะคะ เป็นฝากระโปรงทรงฟิตนะคะ สำหรับสัญลักษณ์รูปสัตว์ตรงนี้นะคะ ลูกค้าสามารถแจ้งนุ้ยได้นะคะ ว่าอยากได้เป็นสีอะไรนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะมีเป็นรูปม้ารูปแรดแล้วก็รูปกระทิงนะคะ แจ้งได้เช่นกันค่ะ ว่าอยากได้เป็นรูปอะไรนะคะ มาในส่วนของด้านข้างกันบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะนุ้ยจะติดตั้งเป็นคิ้วล้อขนาด หก นิ้วให้กับลูกค้านะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบเรียบไม่มีหมุดนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ว่าใช้ไปแล้วกังวลว่าตัวนี้จะหลุดไหมนะคะ ไม่ต้องกลัวหลุดนะคะ เราได้ยึดเจาะกับตัวรถด้านล่างนะคะ มาในส่วนของแม็กยางกันบ้างค่ะ ตัวนี้แม็กยางนะคะ เป็นแม็กขอบ สิบหก นะคะ เป็นลายยอดฮิตเลยก็คือลายดอกไม้นะคะ มาพร้อมกับยางมอนเตอร์นะคะ มาที่ด้านข้าง สำหรับสติกเกอร์นะคะ อันนี้ลูกค้าชอบแบบเรียบๆนะคะ ติดบ้างนิดหน่อยนะคะ ในส่วนของลายสติกเกอร์นะคะ ลูกค้าสามารถแจ้งนุ้ยมาได้เลย ว่าอยากได้เป็นแบบไหนนุ้ยมีให้เลือกมากกว่า สี่สิบ ลายนะคะ หรือว่าอยากจะใส่เป็นชื่อลูกค้าก็แจ้งมาได้เลย เช่นเคยค่ะ ทุกคันเบ้ารองมือเปิดค่ะนุ้ยติดให้แทบทุกคันเลย เพราะว่าข้อดีของตัวนี้คือ เวลาเราเปิดปิดประตูเล็บหรือแหวนไปโดนนะคะ มันจะทำให้รถเป็นรอยนะคะ ตัวนี้จะช่วยได้เยอะเลยนะคะ มาพร้อมด้านบนค่ะกันสาดนะคะคิ้วกันสาดตัวนี้นุ้ยติดให้ทั้งหมดสี่ชิ้นเลยทั้ง ประตูหน้าแล้วก็ในส่วนของช่องแคปด้วยค่ะมาที่ด้านบนกันบ้างค่ะในส่วนของราวหลังคาตัวนี้นะคะจะเป็นสีดำล้วนนะคะในส่วนของราวหลังคานะคะเราไม่ได้ยึดเจาะกับตัวรถนะคะเราจะยึดด้วยกาว สาม เอ็ม แล้วก็ยิงด้วยซิลิโคนเท่านั้นนะคะไม่แนะนำให้ลูกค้าขึ้นไปโหนนะคะอาจจะหลุดได้นะคะ มาในส่วนของด้านหลังค่ะตัวนี้นะคะเป็น roll bar แบรนด์ นิยมเลยก็คือแบรนด์ Outlander นะคะเป็น roll bar แขนยาวนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่ใช้งานไปสักพักหนึ่งอยากติดตั้งตัวตะแกรงเพิ่มก็สามารถติดได้เช่นกันค่ะเรามีตรงนี้นะคะสามารถติดตั้งเพิ่มได้เลย มาที่ด้านหลังค่ะตัวครอบไฟท้ายค่ะ ดูดุเลยแล้วก็สำหรับตัวกาบท้ายตัวนี้นะคะลูกค้าเอ่อไม่ไม่ไม่อยากได้ตัวเบ้ารองแบบดาบเนาะอยากได้เป็นตัวกาบท้ายตัวนี้จะเป็นตัวหนังสือ F O R D ด้วยนะคะแจ้งสีนุ้ยได้เช่นกันนะคะว่าอยากได้เป็นสีดำล้วนหรือว่าอยากได้ตัดกับสีอะไรนะคะสามารถแจ้งมาได้เลยนะคะ ในส่วนของกันชนท้ายค่ะกันชนท้ายเป็นแบรนด์เดียวกับตัว roll bar เลยก็คือแบรนด์ Outlander นะคะตัวนี้ โอเคค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับชุดแต่งคันนี้นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะอยากสอบถามโปรโมชั่นนะคะหรือว่ารายละเอียดการแต่งรถนะคะสามารถโทรที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ เก้า หก สอง หก เก้า เก้า สอง นะคะเดี๋ยวนี้จะทิ้งเบอร์และ ไอ ดี ไลน์ นะคะไว้ให้ในคลิปด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ